ดันผม
อ่ะอ่ะมา พี่โหเวนั้นเวนั้นเอ้ยเอ้ยพี่พีทพี่พีทอย่าอย่าผลักต่อพี่จะล่วงแล้วจะล่วงแล้วพี่
เฮ้ย
จะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
นี่กูกูนี่คือสิงโตนะ
พี่ อ่ะ พี่ดูนี่คือสิงโตอ่ะอีกนิดนึงอ่ะพี่พี่พีทมาไอ้เหี้ยพี่
เอาเอา ฝั่ง
เสียว
รู้
นู้นเลย
เลย
รู้สึกว่ามือมือพี่กูสองข้างน่าจะไม่ค่อยสนิทกันแล้วแหละ พี่เอาดีดี
เราไม่ได้เหรอ
ดีๆนะ
ไม่เราไม่ได้เหรอ
ขึ้น เอาพี่แล้วเอาเร็วมันมันไม่ยากมันไม่ยากแบบนี้ไม่ยากไปพี่อีกทีนึง
เออ
อ่ะไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าเหลือที่สิ่งไออ่ะอ่ะเชิงเชิงไม่เชิงเชิงไม่ปึ๊บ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 
นะ
โอ้
เอางี้เดี๋ยวผมโดดเองไปไปต่อกันก่อนเลยไปต่อกันก่อนเลย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอขยับขยับอีกนิดนึงป่ะ
พี่พี่ขยับ ขยับหน้า ขยับหน้าอีกนิดนึงได้
อ่ะพี่ไปนิดนึงไปนิดนึงเออพี่จะล่วงแล้วพี่จะล่วงแล้วพี่ไอพี่ตู่จะล่วงแล้วอย่าพลาดนะ
เฮ้ยไอ้ไอ้สิงโตขยับไปหน่อยดิสิงโตเออ
เออ เออ
ว้า อีกนิดนึงพี่ต้องขยับต้องขยับเข้าไป
อีกนิด
นะ
ขยับขยับ
อีกนิดนึง
อ่ะ
อ่าแล้วพอแล้วพอแล้วพี่
อ่าอ่าไปไปอีกนิดนึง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 
มีคนไง
อ่าอ่าอ่าไปช้าง
กระโดดกระโดด
I believe I can fly เย้เค อ่า
มีคนตกตายตรงนี้เหรอ
ไป ผ่านผ่านผ่านใครตกตายกดโกดอะจังหวะเนี้ย อ่า
สี่นาที
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันอันนี้เชือกอันนี้เชือกมันจะดึงกันไปดึงกันมาพี่
ทำไงต้อง
ต้องต้องอย่าให้มันเป็นสีส้มอ่ะพี่
ต้องทำไง
อ่ะ
ต้องไปย่อนคนหนึ่งต้องให้ผมย่อนลงไปผมอยู่ตรงกลาง
ประหยัดนิดนึงพี่ อ่ะโดด
ผม
โดด
ผมมันต้องย่อนลงไป
อ่ะแล้วก็พี่พี่พี่ตู่มาพี่พีทมา อ่ะหยอด
ย่อนถึงถึงข้างล่างพี่เดิน
เข้ามาใกล้กันเข้ามาใกล้กันเข้ามาใกล้กันอ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องส่งอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปเลยไปเลย
สิ่ง อ่าโอเคไป
โถ easy
เดี๋ยวพี่ก็สักพักหนึ่งพี่ก็จะไม่ค่อย easy สักเท่าไหร่ มา
อ๋อเริ่มยากเหรอ
ใช่ใช่พี่มันจะยากยากขึ้นเรื่อย
ไปทีละคนใจเย็น
ๆนี่เอาแล้วสิงโตก็แล้วเอาเยอะกลับด้านด้วยชิบหายชิบหายไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นอ่า โอเค เนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องทีมเวิร์กดีวะ
โอ้สิ่งโอเคโอเคกูไปด้วยไอ้จู
อ้าว โอเค ผมไปห่างๆเลยอย่าเพิ่งแย่งกันอย่าเพิ่งแย่งกันใจเย็น อ่า ไป
ไอ้สิงโตไปด้วย
โอเคพี่โตไป
ไอ้สิงโตกูไปด้วย
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
อ่าเนี่ยเราก็ทำได้ ใจเย็นเราก็ทำได้
ดี
นี่นี่
easy easy
เอ้ยไอ้สิงโต
เอ้า
ไม่พักกู อันนี้อันนี้ต้องรอจังหวะพี่มันจะปิ๊บ
โอเค อ่า
ต้องไปยืนอยู่บนสีเขียวอะพี่บนสีเขียวมันจะอยู่จะยืนได้นาน
ไอ้จู
เหมือนเหมือนกูกดดันให้มึงไปตายเมื่อกี้
ไม่มีผมโดดไม่ได้พี่พี่มันมันติดผม
โอเคโอเคงั้นไปก่อน
โอเค อ่า
พี่พี่มาพี่
แล้วแล้วพี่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 กระโดด เออ
แล้วพี่ก็ไป
ไป
โดด
จึงจึงอันแหละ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 
แล้วก็โดดไปฮึบ
ฮึบ
ฮึบแล้วก็
เอออันแหละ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 
นั่นแหละ
ไปพี่ไป
ฮึบฮึบ
เบรกไม่ได้นะ
เอ้นั่นแหละพี่พี
เรียบร้อย
โอเค โอ้ มันจะไม่มีใครล่วงใช่ไหมมันจะไม่อ๋อช้างอยู่ท้ายไว้ใจได้ สิงโตเป็นคนแรกอย่าอย่าพันเชือกกันเองพี่พีทอย่าพันเชือกกันเองพี่
อ๋อมันพันเยอะเอง
พี่ต้องยืนข้างหลังพี่พี
อ่าอ่า
มา
มามาไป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 ไอ้สิงโตโดดข้ามไปสิงโตข้ามไป
ไป โดดรัวๆเลยพี่โดดรัวๆเลยโดดรัวๆเลยพี่โดดรัวๆเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นั่นแหละ
ไปดึง
โอเค
ดึง
ขอบคุณวายนี้
อันนี้อันนี้หินมันจะลงข้างบนเราต้องอยู่ตรงซอก
มุดรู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  มุดรูเอ้ย
เนี่ยเนี่ยเราต้องมายืนอย่างเงี้ยอย่ากระโดดเลยกระโดดตายนะ
ลาวาพี่
เราก็รีบวิ่งไป
อันนี้กูต้องทำอะไร
โอ้ด่านนี้
เอ้ยพี่ตุ้งเบงพี่ตุ้งเบงพี่พี่พี่เบงพี่เบงพี่พี่พี่ไม่พี่ไม่เบรกอ่ะ ไอ้ไอ้ตุ้งตุ้งตุ้งโอ้ย ไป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 เอ้ยพี่ตุ้งพี่ตุ้งพี่ตุ้ง
โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
ใจกูจะขาดร้อนๆ ไปพี่ไปก่อนพี่ก่อนเอ้ยพี่พี่เอาผมขึ้นมาด้วยพี่เอาผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขอโทษ ไงโอ้
ติด
เอาว่ะเริ่มทีมเวิร์กมาว่ะเริ่มเป็น backroom แล้ว
โตพี่สิงโตเดี๋ยวพี่เบรกรอ จอมจะได้ไม่ไกล
มันไม่ลงอ่ะ
พี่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 อุ้ย อุ้ย
พี่ถึงเดี๋ยวนะ
อันนี้อ่า
อุ้ย อุ้ย ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วยัยกูกลับมานะกูไปแล้ว
โอ้พี่พี่มันไม่ลงอ่ะ
ว่าว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเค ไอ้สัตว์ถ้ามีเวลากำหนดด้วยนี่แม่งโคตรระทึกเลยนะ
โคตรโง่นะพี่ เออรอ
เอาแล้วสิงโต
โตยืนมองอยู่นะ
ตาย อีกอีกรอบนึงก่อนลงดูอีกรอบนึงก่อนเพื่อความปลอดภัยไหมเฮ้ยไปเลยรอดแล้ว
อันนี้อะไรอันนี้ต้องกระโดดข้ามหิน
ด่านอะไร
ผม
ไปแล้ว
ไปทีละคนนะเนี่ย
ไอ้จูงไปก่อน
รออยู่ผมรอ
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ด่านนี้มันง่ายจังวะ
ปึ๊บ ปึ๊บ อย่าเพิ่งรีบเข้าอย่าเพิ่งเข้าจอมันกระตุกอย่าเพิ่งรีบเข้าจอมันกระตุก โอเค ไปสวยครับ
โอ้สบาย
คนแรกขึ้นเหรอ
อีเหรอ
มันต้องมันต้อง เอาแล้วมันอยากมันมันห้าวมันเอาแล้ว มันยากมันยาก มันต้องไป อ่ะ
ชื่ออะไร
ฮะ
มันต้องลงมาข้างล่างถึง แล้วก็โดดข้ามไม้ เออ
ระวังนะกับดักเยอะนะ
แล้วก็ลง นั่นแหละ แล้วก็ไปเลยพี่
เอ้ยกูโดดข้ามไม่ได้อ่ะ
แบบนั้นแหละ โดดโดดข้ามไม่ได้พี่ผมอยู่นี่ผมติดใครก็ไม่รู้
อ้าว
อ๋อ
ทำไมผมอ๋อ
มึงไปไกลเกินมึงไปไกลเกิน
กิ่งไม้ กิ่งไม้ข้างบนเนี่ยพี่พี่เห็นปะบนหัวผมเนี่ยกิ่งนั้นอะต้องกระโดดหลบนะเดินเหยียบแพ้เลย
โอเคโอเคอ่าอย่าเหยียบไม้
อันอันนี้พี่เตียงลงล่างพี่ลงล่างแล้วก็ระวังไม้
อ่าพี่พี่รอไปพิษเดี๋ยวจอมันไกลเกินในสิงโตไปนู่นละ อ่า
มามาผมผมทำให้จอนี่แหละ
อ่า
นี่แล้วก็ลงตรงนี้พี่
แมป
มากันยัง
<laughs> พี่บี
แล้วก็โดดข้ามมาพี่โดดข้ามมาโอเค แล้วก็ระวังตรงนี้พี่พีทระวัง แล้วก็โดดข้ามมาพี่ อ่าพี่ตู
ไอ้จูมึงหลับเนี่ย
อ้าว
หลอกหลอกแบบหลอกปลอมมากเลยอ่ะ
คราวนี้ไอ้เจียงโดนบังกูฮายนะ
มันเอ้ยไม่มีพลาดอยู่แล้วพี่ นี่มันเกมทีมเวิร์ก
ไปก่อนพี่ไปก่อน
ผมเล่นเกมทีมเวิร์กเก่งมาก
โอเคโอเค
สิงโตอย่านะอย่านะลูกอุ้ยอุ้ยพี่ตู่เข้าเมื่อกี้ตกใจเลย
ใจ ระวังระวังข้างล่างระวังข้างล่าง
จอสะบัดเมื่อกี้ตกใจเลย เย่
ไปผมก่อนไหม
โดดข้ามไปเลย
ไปพี่ตู่พี่ตู่นำไปพี่อ่าพี่พีพี่พี่นำไปพี่พี่พี่นำไป
โดดก่อนแล้วค่อยกด โดดแล้วกดเดิน
นะ
อ่า
อ่ะ
โดดแล้วกดเดินพี่ โดดแล้วก็เดิน
โอ้โหนาที
เอ้า
พี่ก็เตะแม่มเลย พี่ก็เตะแม่มเลยจบจบอ้าว
กูยืนรออยู่เมื่อกี้
เอาเอาเข้าไป เอา แบบว่าแบบจ้องนานมากแล้วก็เดินเตะเลย
เอ้ยเหี้ยไอ้ดัน
เหี้ยจะจบไหมเนี่ยวันนี้
ผมรอผมรอถ่ายก็ได้ เฮ้ยอย่าพัง
พี่ตู้ โอเคโอเค
พี่ตูพี่ตูพี่เอาผมไปด้วยพี่
จะ จะจะไม่รีบเข้าดูแล้วแต่เย็นๆอ่ะไป เฮ้ยพี่พี่พีทอยู่บนหัวผมพี่
เอ้าไม่ใช่กูนะ
เฮ้ยทำไมผมโดดเมื่อกี้ข้ามมันทำไมมันยังโดนวะ
รอรอรอช้างโดดก่อน
ไปเลยพี่พีท
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเค
อ่า โอเค
แล้วผมอยู่ไหนเนี่ย
บอกแล้วสามัคคีคือพัง
อันนี้ต้องเก็บเหรียญพี่เดี๋ยวผมไปเก็บข้างบนฮะเก็บข้างล่างด้วย
เอ้ยใครดัน
ต้องเก็บทุกคนเลยเหรอ
ไม่ไม่
อ่ะ ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกคนพี่แค่กระโดดได้ผ่านก็พอ
เอ้า
ผ่าน
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
ยังยังยังไม่เข้าพี่รออยู่
ใจเย็นพี่ใจเย็นเฮ้
โอ้อันนี้มันง่ายกว่าเมื่อกี้
work easy
นี่
อันนี้แหละอันนี้แหละ
พี่ด่านนี้เลยด่านไฮไลท์เราไง
มันจะมันจะโดนจะโดน
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
อันนั้นที่เรากระโดดกระโดดกันรัวๆแล้วมัน
อ้าว
อ่ะพี่โดดสิงโตโดด อ่ะ
อ้าว
อ่ะสิงโตอย่าเพิ่งรอจังหวะก่อน
กูไม่โดดเหรอ
แล้วก็เป็นอ่าช้างแล้วก็
อ้าว
นี่ไง
เอ้า
ไม่เหลือพื้นที่ให้ยืน
กด
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงหาที่ก่อนปึ๊บปึ๊บ
เอ้ย
ไอ้กูกูต้องโดดโอเค
โอเคโอเค
อ่ะสิงโตไป แถบที่นิดนึง
ไอ้จูมึงมึงอย่าเพิ่งโดดนะ
อ่า
<laughs>
มึงต้องอย่าเพิ่งโดดมันดึงกู
ไม่ไม่ไม่พี่สู้สู้นิดนึง
ไอ้มึงไม่เหรอ
ไปงี้ได้พี่ไปงี้ได้ไปงี้ได้
ทำไงอ่ะ
ไปอย่างนี้ได้ไปอย่างนี้ได้
เออไปต่อได้ไปต่อได้นี่ไง
อย่า
พี่พี่พี่
ไอ้สิงโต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 ไอ้เหี้ยดึงกูไปแล้วกูไม่ให้มึงไปกูไม่ให้มึงไปอีกว่าจังหวะก่อน
อย่าเพิ่ง
เอาไปโดดเลย
พี่ตู่โดนมาพี่พี่ตู่โดนมาพี่ตู่โดนมา
จังหวะจังหวะพี่ พี่ตูพี่ตูพี่ตู
เฮ้ยมันดึงถึงได้มึงมึงต้องโดดมึงต้องโดด
อย่าดึงพี่ตู่พี่ตู่โดนมานี่ พี่ตู่พี่ตู่โดนมานี่พี่ตู่โดนมาข้างบน
ดึงดึงมึงโดดจุ๋มโดดจุ๋มโดดไปจุ๋มโดดโดดไหม
ไม่มีครับ ไม่มีก็บึ้งก็บึ้ง
โอเค
เออเออเออขึ้นขึ้น
พี่ตู่มา
โอเคโอเค
หัวแล้วโดดเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะอ่ะกูล่วงไปด้วย
โอเค โอเคพี่ตู่มา
อ่ะ อู้จะเลยจะเลยอุ้ยจะเลยอุ้ยอุ้ยพี่ตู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 อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
อย่ากดอะไรนะพี่ตู่อยู่นิ่งนะอย่ากด
ติ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันมันเริ่มตึงนะเชื่อมันเริ่มตึงนะพี่พีระวังนะโอเค โอเค
โอเคอันนี้ สิงโตโด
โอเคโอเคโอ้ย เครียดกับงานกูต้องเครียดอะไรกันเนี่ย
ที่เดิมเนี่ย
เอ้าพี่เชียงพี่
อือ เฮ้ยกูยังไม่ได้แตะคีย์บอร์ดเลย
ไปก่อนเลย
อันนี้คืออะไรอะ
มันต้องมันต้องต่อไปแตะสีเหลืองบนเว้ย
ก็โดดไปไปเองไม่ได้เหรอ
ปึ๊บ
อ๋อก็ก็โดดไปไม่ถึงเหรอ
มันต้องขึ้นไปอีกมันต้องขึ้นไปอีก
นู่นอ่ะเรื่อยๆไปดิ
ที่ไปไหนอ่ะ
อ๋อนี่แผ่นปลอมต้องไปข้างหน้าแผ่นเหลืองนี้แผ่นปลอม มันจะมีเหลืองอันนึงที่กดแล้วเป็นทางอ่ะ
พี่จริงๆให้หน่อยพี่
อ่า
โอเค
อ่า อ่า
ไป
อึ๊บ
ปึ๊บอ่ะ
โอเคสบาย
ได้
easy
อ้าว
อุ้ยอุ้ยได้ดิ่งลงมานี่หายนะ
ไป
อันนี้
ไปทำอะไร
กระโดดต้องโดดบนนี้อ่ะพี่ไม่ยากอันนี้
ที่กูมีปัญหากับการโดดด้วยใช่ไหม
<laughs>
คือเป็นคนกังวล
ผมรออยู่พี่ผมรออยู่
อ้าว
อ้าว โอ้ไอ้เหี้ยเริ่มกดดันว่ะรู้สึกว่าพลาดไม่ได้ ทำทีมชิบหายแล้วพลาดทีเนี่ย
เหี้ย
เฮ้ยกูพิ้ว
ไปไปสิงโตไป
เฮ้ยมันดึง เกือบไป เหี้ยแม่งน่ากลัวยิ่งหาย
ฮะ
เอ้า
เอา
เหี้ยมีลูกปืน
อะไรอ่ะ
หลบหลบเฮ้ยติดกันโดดโดดโดด
เอ้ยโดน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 
โดด
ต้องต้องไว้ระยะกันหน่อยพี่
ไปไปทีละคนทีละคนเป็นเวฟเป็นเวฟ
อืม
<laughs>
พี่ตู่พี่ตู่พี่ตู่อย่ามาติดผมพี่ตู่ไม่ พี่ตู่ไม่ติดยอผม นี่เป็นไงคลิปคลิปบอลเป็นไง
พี่ก็ค่อยๆเดินมา
เอ้าเหี้ยเอาไปไป
พี่พี่ต้องค่อยๆเดิน
เสียง เสียงเอาพี่ทำผมแบบสิ้นหวังมากเลยเมื่อกี้เอา
ไอ้จู
ไง
หลังเองพี่ผมยิง
เวน
ผู้ผู้บุกเบิกผู้บุกเบิกผู้บุกเบิกที่ต้องมาไกลๆทิ้งจอมันไกลๆหน่อยแบบเนี้ยเออ
อ้าว
อย่าไปดูคนอื่นอย่าไปดูคนอื่นอย่าไปดูคนอื่นโอ้โหเฮียแม่งยิงกูจะจ่อเลย
เรื่อย
มาไป
ว้าวว้าวกูดูกับตัวเองแล้วไม่สนใจคนอื่นแล้ว ดูตัวเองก่อนแบบนี้ดูตัวเองก่อนอือหือ
โดด โดด
ๆเออ
โอ้ยตายนะกระบอกปืนกันอีกแล้วแบบต้องให้มันยิงก่อนแล้วก็เดินไปทีเดียวอะ
ได้ ฮึบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้ว
พี่ระวังพี่มีอีกลูกหนึ่งโดดสวยโอ้ย
นาทีสุดท้าย
อันนี้ต้องไปทีละคนไม่ตัวเตี้ยอย่างวะ
อืม อืม
อันนี้ทำอะไร โอเค ไอ้เหี้ยเจอบอลโดดอีกแล้ว
รอ รอพี่พีโอเค แล้วก็ drop ลงมาเลยพี่พี่
อย่าเพิ่งทะเลาะกันตรงนี้นะ ฮึบโอ้โหเกือบไม่ผ่านเลยฮะ ฮึบ
ดึงจอก็ดึงให้จอกว้างแป๊บนึงโอเค
โดดโดดเดินโดดโอเค สวยแล้วก็ไปพัก พักอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดันผมโอเคแล้วก็มานี่
ไป
โดดลงมาให้หมดก่อนพี่มองไม่เห็น
โอ้โหแท่งเล็กเกิน
โอ้ย
โอเคโอเคดึงจอยก่อนโอเค
ผมดึงจอไกลๆให้พี่
ไอ้จูไอ้จูมาดึงจอยก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ ไปดิ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นดิสัส
โอเค
จริงๆตกไปข้างล่างไม่น่าจะตายพี่แต่ว่าต้องกลับไปโดดเริ่มใหม่เพราะผมเห็นบันไดมันในนี่อยู่
อ๋อเหรอ
ตกไปข้างใช่
ก็คือแค่วนเฉยๆใช่ไหม
ใช่ พี่เจมส์ต้องอยู่ตรงตรงนี้แป๊บนึงพี่
ไป
อ่า
ผมเก็บให้
ทำอะไรนี่คือทำ อ๋อเก็บเหรียญเหรอ
ต้องเก็บเหรียญไว้ก่อนพี่
เดี๋ยวเราเราเราเก็บข้างบนก่อนไหม
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยพี่ตู่อยากแจมด้วยพี่ตู่อยากแจมด้วย
แป๊บนึงนะคิดก่อนหนีแท่นยังไงวะ
มันต้องลงไปคนเดียวพี่แล้วก็ตอนที่แท่นหมุนมาสองคนต้องเดินทางเพื่อดึงไอ้คนที่ห้าอยู่ให้มันติดข้างบน
พี่
อ๋อโอเค
เข้าใจว่าพี่ต้องดึง พี่ต้องดึงคนละทาง
คือคือช้างจะต้องหย่อนแล้วแล้วเราสี่คนต้องดึงคนละทางอ่ะตอนที่เราจะเก็บตัวลึกๆอ่ะก็คือต้องมาเดินใกล้กัน ส่วนตอนที่แบบไปไกลๆอ่ะก็ต้องเดินฉีกกัน เดี๋ยวพี่พีทพี่พีทกับพี่ตู่เก็บอันอันหลังตรงนั้นหน่อย อ่ะโอเคอ่ะเดินมาใกล้เดินมาใกล้พี่พีทพี่ตู่ข้าไปฝั่งโน้น
ให้กูนะ เอ้ามันดึง
กด A D A D
รอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินมาลบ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 ไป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 เอาเอาเอาเก็บก่อนก็ได้เอ้ยเอ้ยเลยน้อย เลยน้อยเลยน้อยกลับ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้ยตุ๊ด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 ไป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 กลับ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 ตีตู้แล้วตีตู้แล้วตีตู้แล้ว
พี่พี่กด A D A D ให้มันโยกเชือกได้พี่
โอเคโอเค
มามาทางนี้มาทางนี้โอ้ก็มันมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วโอ้ยอุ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 ้ยไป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  มาแล้วพี่มาเร็ว คือตอนตอนที่โดดกลับไปอ่ะต้องแบบต้องแบบพาสองคนมาใกล้ๆเลยอ่ะ ต้องสิงโตต้องมาด้านหน้าหน่อยแม้เขาเดินแล้วเขาติดไปอีกไปอีกแบบจูบกันนะจูบกันนะ จูบกันนะอ่าอ่าจูบกันนะ โอเคเดี๋ยวพี่
ได้กูควบคุมให้
โอเคโอเคก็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 
กูต้องเข้าไปฝั่งนู้นป่ะเข้าไปฝั่งนู้นดิ
ไป
ไอ้กูโดดโดดก่อนนะมาเดี๋ยวก่อนไป
กลับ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 ไปกลับไปกลับไปต่อต่อไปพอพอหลุดไปปุ๊บเราคะเราล่ากไปฝั่งนู้นเลยนะไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ไปไปไปจูจูกดกดกด W กดอะไรหน่อย
เอาฉีกฉีกฉีกเนี่ยมันต้องมันต้องฉีก
ได้ทำให้ตึงได้
แต่ทำให้ตึงได้เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้แล้วแล้ว เออแล้วพี่พีกับ อ่า อ่าพี่อยู่ตรงนี้ไว้แล้วแล้วดึง ดึงให้ตึงดึงให้ตึง ดึงให้ตึงย้อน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 เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ย้อนไปรับ ตึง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 เอาให้ตึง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 ไหมเอาให้ตึงไหมโอเคโอเค
กดดีดิต้องจูกดดีปะ เออ
นิดนึง ตึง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 โอ้ย เฮ้ยมามามาถูกแล้ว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  เมื่อกี้มาถูกแล้วมาถูกแล้วช้าช้างไอ้นะสิงโตกับสิงโตกับพี่พีทอะควบคุมความตึงผมกับพี่ตู่อะควบคุมไปซ้ายขวา เยี่ยมยอดสิงโต อ่าแล้วก็ค่อยกลับไปมามามาพาช้างมาเก็บซ้ายพาช้างมาเก็บมันทำไมมันไม่มาวะ โอเคตึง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 ไว้ตึงไว้อื้อ
เอ้า ยี่มันเด้งไปพอดี
อยู่ดีผมก็เด้งลง
โก้อ่ะพี่ตู่ย้อน
ตู่ย้อน
อ่ะ
แป๊บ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  รอมันนิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหินมาพี่
มามาไปไปไปตรงนี้ไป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  กลับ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 มันไม่ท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 ันอะไรนะ ใช่ไม่ไม่อยู่บนที่นอนแล้วครับไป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 
จอนจอนจอน
กลับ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 
อุ้ยน่าจะกลับก่อนอีกรอบนึงเดี๋ยวก่อน
หลบได้หลบได้
นิ่งไว้พี่ตูนิ่งไว้พี่ตูนิ่งไว้นิ่งไว้ก่อนโอเคกลับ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 แกว่งแกว่งแกว่งวิ่งแกว่งแกว่งแกว่งไปสุดไปสุดซ้าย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 
ความปลอดภัยเด้งเด้งรอเด้งรอเด้ง
ไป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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยเด้งเด้งรอ
เออค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
กลับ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  โอเคโอเคทีนี้ไปฝั่งนู้นนะไปฝั่งนู้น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 ไปไปฝั่งนู้นก่อนไปฝั่งนู้นเลยไปหลุดฝั่งนู้นก่อนอ่าค่อยค่อยมาเกี่ยว
พี่เกีย
มึงก็มาก็มาสิงโตมึงก็มา เดี๋ยวเอาสิงโตเอาสิงโตขึ้นมาเอ้ยโอ้โหต้องยากอย่างเงี้ยวะ
ดิ
อึ๊บ อึ๊บ มันมันไม่ขึ้นดิมันเอ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วเอ้ยสิงโตมึงจะมาแล้วมึงจะมาแล้วมึงจะมาแล้ว
อีกเดียวอีกเดียว
เอ้ยไอ้ช้างโดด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 อ้าวเฮ้ยสามัคคีคือพลัง
ทันไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอาใหม่
กลับมากลับมากลับมาซ้ายขวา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 ไปก่อน เด้งไงพี่เด้งนะพี่ตูเด้งไว้นะเด้งไว้ไปไปไป พี่ตู ผมหวังผมหวังพี่ตูผมหวังผมหวังเออซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาเยี่ยซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ดึบ
เดี๋ยวนะ
ดึบ
ไอ้ชักอยู่หัวผมไม่ติดแล้วกูกระโดด
ปึ๊บโดดเออโอเคเบรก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 เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนใจเย็นใจเย็นเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนใจเย็นใจเย็นเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนใจเย็นเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงเหมือนตอนแรกก่อนเลี้ยงเหมือนตอนแรกก่อน
ผมขอเก็บผมขอเก็บเดี๋ยวผมเก็บเอง
ฉันเก็บฉันเก็บ
อ่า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 โอเค
สิงโตนำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็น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 อยู่นิ่งๆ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 เอออุ้ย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 กูไปแล้วไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ยมันไม่เข้า
โอ้